สตอรี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถโพสต์บนหน้า TikTok ได้นะคะ วันนี้นะคะเรามีวิธีการนำเสนอการทำสตอรี่ด้วยการใช้สติกเกอร์มาฝากค่ะทุกคน
ไปนะคะ แล้วก็ทำการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 วินาทีนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะคะ 8 9 10 11 12 13 14นะคะ แล้วมาที่สติกเกอร์ค่ะคุณขาพิมพ์หาตัว C นะคะ ตัว C นะคะ แล้วก็ทำการขยายให้เขาเต็มหน้าจอเราเลยนะคะ หลังจากนั้นมาที่สติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าไปที่ภูเขาตรงนี้นะคะ แล้วนำเข้าภาพของเราเพื่อทำการ ลบพื้นหลังเนาะ หลังจากนั้นกดตกลงนะคะ กดตกลงนะคะ แล้วก็กดซ้ำตรงนี้นะคะ และทำการขยายรูปของเรานะคะ ให้อยู่ในมุมที่เราต้องการนะคะ ให้อยู่ในมุมที่เราต้องการนะคะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้ภาพแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ ไปที่คำว่าข้อความค่ะ ข้อความตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้านะคะ โอเคนะคะ พิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลื่อนเขา เนาะ เลื่อนก็ได้นะคะ เลื่อนนะคะ เลื่อนไอตัวหนังสือนะคะ ว่าให้อยู่ตรงในมุมที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เข้ามาถึงเสียงเพลงนะคะ เข้ามาถึงเสียงเพลงที่เราทำการบันทึกไว้นะคะ ลองกดดูนะคะว่าชอบเพลงแบบไหนนะ นะคะ ชอบเพลงประมาณไหนโอเคนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ได้มาทั้งข้อความแล้วก็ได้ทั้ง เสียงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเมื่อได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็กดคำว่าถัดไปแล้วทำรายการโพสต์ได้เลยนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วกดแชร์พี่หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย